รูปด้านหลังแตงโมนิดาเห็นผ้าอนามัยโผล่บนเรือเป็นของจริงแซนยอมรับถ่ายเองตอบชัดทำไมถึงถ่ายเป็นภาพที่ถูกแชร์อย่างมากในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้สำหรับภาพด้านหลังของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแต่งกายคล้ายกับแตงโมนิดาในวันที่ตกเรือซึ่งชาวเน็ตต่างวิเคราะห์กันไปว่าภาพนี้เป็นของดาราสาวจริงหรือไม่และสงสัยว่าใครเป็นคนถ่ายและถ่ายไว้ทำไมเพราะรูปภาพนั้นไม่ได้น่าดูเลยดูโป๊กระโปรงขาดเห็นผ้าอนามัยแลบโดยล่าสุด สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แซน หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชนหลังเธอเดินทางมารายงานตัวที่สภ.เมืองนนทบุรีเป็นครั้งที่สองโดยเผยว่าภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ในทวิตเตอร์ยอมรับว่าตนเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดีก็เลยถ่ายไว้ทั้งนี้แซนยังคงยืนยันว่าแตงโมนิดาฉี่ท้ายเรือจริงจากภาพหากสังคมสงสัยว่าชุดนี้สามารถฉี่ท้ายเรือได้หรือไม่ต้องกลับไปถามคนที่บอกว่าทำไมฉี่ไม่ได้โดยภาพนี้ตนได้ส่งให้กับตำรวจและเพื่อนบางคนจึงไม่รู้ว่าถูกแชร์ไปได้อย่างไรแต่ก็ไม่ได้ติดใจที่มีภาพหลุดออกไปโดยที่ผ่านมาตนได้พูดคุยกับคนบนเรือบ้างแต่ส่วนใหญ่จะคุยกับกระติกแต่ไม่ได้คุยเรื่องคดีเพราะรู้กันอยู่แล้วเป็นการพูดคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยทั่วไปตอนนี้ตนก็ใช้ชีวิตปกติถึงจะมีอุปสรรคบ้างเพราะยังเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับเรื่องคดีโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน ทวิตเตอร์ ยังคงดุเดือดเพราะต่างมองว่าแซนถ่ายรูปเพราะบอกว่าเห็นสวยดีก็เลยถ่ายไว้แต่ภาพไม่ได้ดูสวยเลยเพื่อนโป๊กระโปรงขาดเห็นผ้าอนามัยแลบแล้วบอกว่าสวยได้ยังไง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ